กลับเข้าสู่รายการคนสู้โรคกันต่อนะคะ ช่วงนี้จะพูดถึงโรคพาร์กินสันเทียมค่ะ คุณผู้ชมนะคะคงอยากจะทราบว่าพาร์กินสันเทียมแตกต่างอย่างไรกับพาร์กินสันที่เราคุ้นเคย มีอาการเป็นอย่างไรบ้าง แนวทางการรักษานะคะทำได้อย่างไรค่ะ วันนี้จะร่วมพูดคุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งโรจน์พิทยศิริ ศูนย์ความเป็นเลิศด้านโรคพาร์กินสันโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะพูดถึงพาร์กินสันเทียมนะคะคุณผู้ชมก็จะหันมาทันทีฮะ <laughs> มีด้วยเหรอ
ครับ
คือโรคอะไรคะ
จริงๆต้องบอกกันเลยว่าพาร์กินสันเทียมนี่เป็นกลุ่มอาการนะครับผมจริงๆประกอบด้วยหลายโรคเลยนะครับแต่กลุ่มอาการพวกนี้เนี่ยอาการดูเหมือนคล้ายพาร์กินสันแต่จริงๆไม่ใช่พาร์กินสัน
คล้ายๆ
นะครับผม
และ
เหตุผลเพราะว่าสาเหตุมันคนละสาเหตุครับผมคิดง่ายๆว่าอย่างเช่นสมองคนเราจะสั่งให้เราเคลื่อนไหวอย่างหนึ่งนะครับขยับแขนขวาอย่างผมเนี่ยเซลล์สมองก็ต้องสั่งลงมาเป็นทอดๆนะครับมันก็จะมีตัวส่งกับตัวรับนะครับผมแล้วก็จะใช้สารสื่อประสาทที่ทำให้เราเคลื่อนไหวนะครับในพาร์กินสันแท้เนี่ยจะเสียที่ตัวส่งก็คือโรคพาร์กินสันนี่แหละ
ค่ะ พาร์กินสันที่ตัวส่งนะคะตัวส่งสัญญาณ
ครับ แต่พวกกลุ่มพาร์กินสันเทียมเนี่ยส่วนใหญ่เสียที่ตัวรับ นะครับ
ก็เลยต่างกัน
เพราะฉะนั้นอาการก็คือออกมาในเรื่องของปัญหาของการเคลื่อนไหวคล้ายๆกันนะครับผมแต่จริงๆสาเหตุมันไม่เหมือนกันรอยโรคอยู่ที่คนละตำแหน่งครับผม
นี่คือในเรื่องของอาการที่คุณหมอบอกว่าคล้ายๆกันคือแสดงว่าพาร์กินสันเทียมก็จะมีอาการสั่น
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของปัญหาเรื่องการดมกลิ่นด้วยไหมคะท้องผูกอารมณ์
ไม่ทีเดียวครับผมเพราะว่านอกเหนือจากตำแหน่งที่ตัวส่งและตัวรับที่เสียแล้วเนี่ย ตำแหน่งในสมองที่สูญเสียไปในกลุ่มพาร์กินสันเทียมมันคนละตำแหน่งกับโรคพาร์กินสันแท้ เพราะฉะนั้นนะครับผมอย่างสมมติหมอยกตัวอย่างนะครับผมว่าคนไข้พาร์กินสันส่วนใหญ่เนี่ยจะมาด้วยอาการสั่นข้างหนึ่งเวลามืออยู่เฉยนะครับผม
พาร์กินสันทั่วไป
ครับนั่นคือพาร์กินสันทั่วไปนะครับแต่ว่ากลุ่มพาร์กินสันเทียมเนี่ยส่วนใหญ่ออกมาในลักษณะของมือเกร็งและกระตุก
อ๋อคืออาการที่เราเห็นภายนอกก็จะมีความแตกต่างกันด้วยนิดนึง
ครับผม ครับกลุ่มพาร์กินสันปกติเนี่ยนะครับเขาสั่นแต่เขาอาจจะยกมือทำนู่นทำนี่ได้ใช่ไหมครับแต่กลุ่มพาร์กินสันเทียมเนี่ยเกร็งกระตุกแล้วสั่งงานยากคนไข้อาจจะรู้สึกว่ายกมือไม่ขึ้น หรือว่าบางครั้งอาจจะอาการถึงขั้นหามือตัวเองไม่เจอก็มี
หามือตัวเองไม่เจอ
หามือตัวเองไม่
นั่นแสดงว่าอาการก็ค่อนข้างที่จะหนักกว่าพาร์กินสันปกติ
ครับถ้าพูดโดยรวมเนี่ยกลุ่มพาร์กินสันเทียมเนี่ยอาการจะเยอะกว่าและการรักษาเนี่ยจะยากกว่านะครับ
แล้วแบบนี้กลุ่มเสี่ยงที่เป็นโรคพาร์กินสันเทียมคือกลุ่มไหนคะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าข้อมูลในเรื่องของโรคพาร์กินสันเทียมเนี่ยน้อยกว่าพาร์กินสันปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มเสี่ยงอะไรต่างๆเนี่ยจะมีข้อมูลค่อนข้างน้อยกว่านะครับผม ว่ากลุ่มเสี่ยงคืออะไรแต่หมอยกตัวอย่างบางโรคเพราะว่าอย่างกลุ่มพาร์กินสันเทียมเนี่ยมันประกอบด้วยหลายๆอาการหลายๆโรคนะครับผมอย่างเช่นคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบนะครับผมและเป็นหลอดเลือดสมองตีบที่เป็นค่อนข้างเรื้อรังเป็นที่หลายตำแหน่งนะครับผมก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเดินที่คล้ายกับผู้ป่วยพาร์กินสัน นะครับ ถ้าในกลุ่มหลอดเลือดสมองตีบเนี่ยเราทราบปัจจัยเสี่ยงชัดเจน นะครับ
ก็
ความดันเบาหวานนะครับผมไขมันในเลือดสูงอะไรต่างๆในลักษณะนั้นอันนี้เราก็จะทราบเพราะฉะนั้นจริงๆก็ขึ้นอยู่กับว่าโรคที่ทำให้เกิดพาร์กินสันเทียมนั่นน่ะมันคืออะไรก็คือซับซ้อนนิดนึงในตรงนี้นะครับผมว่าขึ้นอยู่กับโรคอันนั้นคือโรคอะไรพอโรคอันนั้นคือโรคอะไรเราก็จะทราบปัจจัยเสี่ยงที่ของกลุ่มโรคอันนั้นครับแต่โรคบางโรคเนื่องจากว่าในกลุ่มพาร์กินสันเทียมเนี่ยจะพบน้อยกว่ามีข้อมูลทางการวิจัยน้อยกว่าบางทีเราก็ไม่ทราบถึงสาเหตุหรือปัจจัยเสี่ยงที่ชัดเจน
พาร์กินสันเทียม ที่จะเกิดขึ้นต่อไป และแบบนี้คนที่เป็นพาร์กินสันเทียมที่คุณหมอเคยเจอส่วนใหญ่จะเป็นโรคอะไรมาก่อนหรือว่าเขาจะมีอาการอะไรที่แสดงออกมาได้อย่างชัดเจนแล้วแตกต่างจากพาร์กินสันทั่วไป
ครับอันนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะครับผมเพราะว่าอาการเขาจะดูคล้ายพาร์กินสันก็คือจะมีในเรื่องของการปัญหาเคลื่อนไหวช้าทรงตัวลำบาก แต่จะมีอาการอย่างอื่นเติมเข้ามาด้วย นะครับอย่างเช่นนะครับผม กั้นปัสสาวะไม่ได้ หรือว่าเวลา ลุกขึ้นเดินหรือยืนมีอาการวูบวูบตลอดเหมือนกับจะหมดสติในลักษณะนั้นก็คือว่า
อืม
ในกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยนอกเหนือจะมีปัญหาคล้ายกับพาร์กินสันที่เดินลำบากแล้วเนี่ย ระบบการทำงาน ของระบบประสาทอัตโนมัตินะครับผมที่ควบคุมความดันหรือควบคุมการขับถ่ายหรืออะไรต่างๆพวกนี้สูญเสียไปก็จะมีอาการอื่นๆร่วมด้วย
อวัยวะส่วนอื่น และอย่างนี้คือการรักษาของเราเราจะรักษาต้องกินยาไหมคะหรือว่าทำยังไงคะสำหรับพาร์กินสันเทียม
ครับส่วนใหญ่กินยาครับแต่ว่าการกินยานี้จะเป็นการกินยาเพื่อบรรเทาอาการที่เป็นปัญหาหลักกับผู้ป่วยนั้นๆนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าปัญหาที่เป็นของเขาคืออะไร
ค่ะและอาการของเขาจะดีขึ้นไหมคะคืออย่างพาร์กินสันปกติคือถ้ารักษาอย่างถูกวิธีมาหาคุณหมอสม่ำเสมออาการก็จะดีขึ้นได้
ครับ
และพาร์กินสันเทียมจะดีขึ้นได้ไหมคะ
ต้องบอกว่าท้าทายมากกว่านะครับผมท้าทายมากกว่า
<laughs> ท้าทายคุณหมอใช่ไหมคะ
ครับท้าทายจริงๆท้าทายทุกคนที่ร่วมในการรักษาแม้กระทั่งตัวผู้ป่วยเองในการรักษา
อืม
ในเรื่องของพาร์กินสันเทียม เพราะว่าอาการต่างๆเนี่ยของผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างที่สองนะครับผมการวิจัยหรือยาที่ใช้รักษาในเรื่องพาร์กินสันเทียมเนี่ยมีน้อยกว่า แต่ไม่ได้หมายถึงว่ารักษาเขาไม่ได้นะครับ
อืม อืมค่ะ
รักษาเขาได้แต่ว่าอาจจะต้องจำเพาะเจาะจงวิเคราะห์อาการเขาให้ดีว่าปัญหาจริงๆเขาคืออะไร แล้วส่วนใหญ่พวกนี้อย่างอาการมันเป็นลูกโซ่ครับ
อืม
รักษาอันนึงอาจจะกระทบอีกอันนึงเพราะฉะนั้นจะต้องวิเคราะห์ให้ดีแล้วก็ครับครับ
โอ้โฮต้องละเอียดมาก ค่ะแล้วแบบนี้คือสาเหตุที่คุณหมอพบผู้ป่วยที่เป็นพาร์กินสันเทียมส่วนใหญ่เลยเขามาด้วยสาเหตุอะไรคะ
ส่วนใหญ่ที่พบบ่อยคือเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองนะครับผมเรื่องหลอดเลือดสมองเนี่ยวิธีการรักษาเนี่ยอันนี้ต้องบอกเลยว่าตรงไปตรงมามากก็คือในเรื่องของการแก้ไขปัจจัยเสี่ยงของเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองนะครับผมและการฟื้นฟูสมรรถภาพในเรื่องของการเคลื่อนไหวการเดินของผู้ป่วยอันนั้นก็จะมีข้อมูลในเรื่องของการ
อืม อืม อืม
รักษาที่ค่อนข้างชัดเจน แต่กลุ่มพาร์กินสันเทียมอื่นๆที่พบน้อยกว่า
อืม ไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ไม่ได้เป็นในกลุ่มของหลอดเลือดสมองตีบเนี่ยนะครับ ซึ่งมันมีชื่อทางศัพท์ทางการแพทย์ที่ค่อนข้างซับซ้อนเนี่ย
อืม
แนวทางการรักษาก็คือเนี่ยจะเป็นในเรื่องของดูว่าอาการไหนที่เป็นปัญหาหลัก แล้วก็แก้ไขตรงจุดนั้นบวกกับการฟื้นฟูสมรรถภาพของร่างกาย
อืม
อย่างเช่นการทำกายภาพบำบัดหรืออะไรต่างๆ
แล้ว บางคนสามารถออกกำลังกายได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับขึ้นอยู่กับว่าอาการของผู้ป่วยท่านนั้นๆนะครับผมอย่างเช่นนะครับผมว่าผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของภาวะเกร็งที่มือเขาอาจจะออกกำลังกายด้วยการเดินได้
เป็นอะไร อืมคือว่า
ไม่มีปัญหา
ช่วงล่างไม่ได้เป็นอะไรเป็นแค่มือ
ใช่ในลัก ใช่ครับผมในลักษณะนั้น
คุณหมอคะเราจะหลีกเลี่ยงได้ไหมคะในการที่จะไม่เป็นโรคพาร์กินสันเทียม หลีกเลี่ยงได้ไหมคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เราไม่มีข้อมูลครับผม
อืม
ถ้าหมอพูดข้อมูลย้อนกลับไปนิดนึงนะครับผมว่าในพาร์กินสันปกติเนี่ยเดี๋ยวนี้เราทราบแล้วว่าคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอตั้งแต่อายุ30นะโอกาสเป็นพาร์กินสันจะน้อยลง
อืม เพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
<laughs> ไม่ได้เริ่มออกกำลังกายควรจะเริ่มตอนนี้
ใช่ครับแล้วอย่ามาเริ่มตอน50-60นะครับต้องเริ่มตั้งแต่
อืม จะดูช้าไปนิดนึง
เร็วครับและที่สำคัญคือสม่ำเสมอด้วยต้องทำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับแต่ข้อ
คือ 30ออกกำลังกายค่ะแล้วก็หยุดไปมองอีกที40ไม่ได้นะคะ
<laughs> ครับ
ต้องสม่ำเสมอ
แต่พาร์กินสันเทียมไม่มีข้อมูลครับผมไม่มีข้อมูลเพราะฉะนั้นอันนี้ขึ้นอยู่กับที่ในแง่ของเราวินิจฉัยผู้ป่วย
อืม อืม
หาปัญหาของเขาให้เจอที่มันเป็นปัญหาหลักของเขาแล้วก็แก้ไขตามอาการณตอนนี้
อืม สุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมนะคะที่อาจจะเนื่องจากว่าข้อมูลในเรื่องของพาร์กินสันเทียมค่อนข้างน้อยนะคะเขาควรที่จะเฝ้าระวัง คนรอบข้างหรือว่าตัวเขาเองว่าจะเกิดอะไรแบบจะเป็นพาร์กินสันเทียมได้หรือเปล่าวันนี้ควรจะทำยังไงบ้างคะ
ครับ ผู้ป่วยพาร์กินสันเทียมอาการคล้ายกับพาร์กินสัน
อืม
นะครับแต่ไม่เหมือนกันทีเดียวแต่ผมคิดว่าเหมือนไม่เหมือนยังไงเป็นหน้าที่ของแพทย์ที่จะทำการวินิจฉัยว่าเขาเป็นอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย
วินิจฉัยค่ะ อืม
ตัวผู้ป่วยหรือผู้ดูแลหมอเน้นในเรื่องของการที่ไปพบแพทย์เร็วถ้าเรามีอาการที่สงสัยในเรื่องของกลุ่มอาการของพาร์กินสันนะครับ
อืม อืม
หน้าที่ของแพทย์จะต้องวินิจฉัยแยกโรคให้ถูกแล้วก็รักษาให้กับผู้ป่วยอย่างที่เหมาะสมนะครับคราวนี้เนี่ยการรักษาในกลุ่มพาร์กินสันเทียมเนี่ยถึงแม้ว่าอย่างที่เราพูดว่ามันท้าทายมากกว่าแต่หมอไม่ได้พูดถึงว่ารักษาไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้น
อืม อืมค่ะ
ถ้าสังเกตดูสิ่งที่เราคุยกันทั้งหมดมันอยู่ที่การรักษาที่ต่อเนื่องการที่ร่วมมือทำกันเป็นทีม
อืม อืมค่ะ
การที่ไม่ละเลยอาการต่างๆในลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นหมอก็อยากจะเน้นว่าถ้ายังไงก็ตามเนี่ย ต้องรักษาต้องพูดง่ายๆหมอใช้ภาษาง่ายๆคือเกาะติดครับผมเกาะติดกับที่เราการรักษาไปพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอแล้วก็ต้องดูแลและสิ่งที่สำคัญคือ
สม่ำเสมอ อืม
เราต้องบอกหมอว่าที่เราปัญหามันคืออะไรนะครับผม
อาการที่เกิดขึ้น
ใช่เพราะว่าหลายๆอย่างในผู้ป่วยนะครับผมในประสบการณ์ของหมอเองว่าสิ่งที่เราเห็นผู้ป่วยแล้วเราคิดว่าเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดบางครั้งมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เขาคิดว่ามันแย่ที่สุดสำหรับเขา อันนี้หมอพบกับตัวเองหลาย ๆ ครั้งเลย อย่างเช่น ผู้ป่วยเข้ามามือเขาสั่น
อืมค่ะ
นะครับผมแต่หมอจะถามว่าอะไรที่เป็นปัญหาที่แย่ที่สุดสำหรับคุณ ถ้าคุณให้หมอแก้ได้หนึ่งอย่างคุณจะทำอะไร คุณจะให้หมอทำอะไร
อา
คนไข้บางคนบอกว่าผมนอนไม่หลับหมอ
อ๋อ
คนละเรื่องเลยในลักษณะแบบนั้น เพราะฉะนั้น จริง ๆ หน้าที่ของแพทย์จริง ๆ คือต้องฟังผู้ป่วยเยอะๆนะครับผมฟังที่เขาพูดแล้วก็เอาจุดนี้มาแก้ไขปัญหาให้เขา
อืมค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมจากที่ได้คุยกับคุณหมอนะคะเรื่องของพาร์กินสันเทียมนะคะเราได้ทราบแล้วคือไม่มีใครอยากจะเป็นพาร์กินสันเทียมอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่คุณหมอบอกคือเราป้องกันคือออกกำลังกายตั้งแต่เนิ่นๆ
ครับ ครับ ครับ
ตั้งแต่อายุ30คือควรจริงๆแล้วควรที่จะออกกำลังกายและดูแลสุขภาพตัวเองอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ทำอารมณ์ให้ดีด้วยแต่ถ้าเป็นแล้วนะคะขอให้สังเกตให้รู้ให้ไวแล้วก็รีบปรึกษาแพทย์รักษาถูกวิธีเราก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับครับยินดีครับ